จุฬาอาบ
เด็กชายอะไรคะ
ตั้งวัดแต่งวงใจจุนอาบ
อายุเท่าไหร่คะ
สามตัวอาบ
เรียนที่ไหนคะ
อาจารย์กันดีจ้าอาอาบ
วันนี้น้องชูร่าจะมาทำอะไรคะ
ต้องเป็นผู้ใดอาป้าใหม่อาบ
เริ่มเลยค่ะ
ผู้ใดอาป้าใหม่ให้ตาไปใจองออกไปใจเอาใจ ไม่ลงไหลไออดู ไอ้ลงเรือไปดูน้ำใสและบาบูเจียงใจอยู่ไว้ดูได้อยู่ใต้ดังเจียงบาบาอีถือได้บัวหัวตามัวมาได้เจียงแล้วต้องเหลือหลักยังอีจิม้วนตามตรงที่
เดี๋ยวค่ะ น้องชูร่าจะมาท่องภาษาจีนด้วยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามานับ1 ถึง 10เป็นภาษาจีนนะคะ เริ่มเลยค่ะ
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。
ขอบคุณค่ะ